สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส่องชีวิตลิซ่า BLACKPINK ที่ลอนดอน ลืมภาพซุปตาร์ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไป เป็นซุปตาร์ระดับโลกที่ขยับตัวทำอะไรนิดหน่อยก็เป็นข่าวดัง เป็นกระแสโด่งดังสุดๆสำหรับลิซ่า BLACKPINK ล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพของลิซ่าใช้ชีวิตชิลๆที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยลิซ่านั้นไม่ได้แต่งหน้าแถมยังแต่งตัวได้ชิลแบบสุดๆ โดยแฟนคลับผู้โชคดีได้บังเอิญเจอลิซ่าที่เข้าไปช้อปปิ้งที่ Supreme Store ด้วย ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ